ไต้หวันเริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุระหว่าง 6-11 ปีมาตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม โดยโรงเรียนประถมศึกษาหนานซินเมืองเจียอี้ก็ได้เริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาให้กับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาเช่นกัน ซึ่งเด็กนักเรียนจำนวนไม่น้อยมีความกลัวเข็มฉีดยาและกังวลกับการฉีดวัคซีน ทางโรงเรียนจึงอนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาภายในโรงเรียนเพื่อดูแลบุตรหลานในระหว่างการฉีดวัคซีนได้ ซึ่งก็มีเด็กบางคนเป็นลมเนื่องจากอาการกลัวเข็ม ขณะที่นครนิวไทเปซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสูงสุดในไต้หวันก็ได้เริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนแล้ว ซึ่งในเขตนครนิวไทเปมีนักเรียนประถมประมาณ 200,000 คนจากทั้งหมด 221 แห่งที่ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยกองอนามัยได้ประสานกับโรงพยาบาลในนครนิวไทเปจำนวน 21 แห่งให้เข้าไปร่วมดำเนินการฉีดวัคซีนตามโรงเรียนต่างๆ ทั้งนี้แพทย์แนะนำว่าเด็กที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวควรรีบเข้ารับการฉีดวัคซีน เพราะตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อยังพุ่งสูงต่อเนื่อง และหากหลังฉีดวัคซีนแล้วเด็กมีไข้สูงเกิน 48 ชั่วโมง หรือเมื่อไข้ลดลงแล้วยังมีอาการอ่อนเพลียไม่ร่าเริงแจ่มใส หรือในกรณีที่มีอาการรุนแรงอย่างอาการชักเป็นลมหมดสติ ต้องรีบนำเด็กส่งโรงพยาบาลทันทีมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน